ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่น้องบ้านเนาะค่ะ ก็ได้ออกมา นาช่วงเวลาห้าโมงแลงเนาะค่ะแม่น้องบ้านก็เอาบรรยากาศ มันไร่นามาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้สายพันธุ์ อีสานจัมโบ้หรือว่า เกษตรศาสตร์เจ็ดสองเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น มันจะมีปะปนกันนะคะ มันก็จะมี พวงเพชรเนาะค่ะ มีต้นน้อยต้นใหญ่ แต่พวงเพชรการเจริญเติบโตของพวงเพชรก็ ก็ถือว่าดีอยู่ค่ะ แต่ว่า มันก็จะเป็นบางช่วงนะคะ ตรงนั้นสูง สูง ส่วนตรงนี้ก็จะต่ำลงมาเนาะค่ะ เพราะว่ามันดินมันแห้งต่างกันเนาะค่ะ มีดินแห้งดิน ซุ่มต่างกันเนาะค่ะ ในช่วงที่ หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนาะค่ะ ตรงใดที่มีมันมีความชุ่มชื้นหลายมันก็จะสูง ตรงใดที่ความชุ่มชื้นมันบ่ค่อยมีมันก็จะต่ำนะคะ นะคะ เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะว่าหันแม่น้องบ้านกับควัดเบิ่งหัวมัน เนาะค่ะเนาะ ว่าหัวส่ำใดเราเห็นมันแห้งหลายไหมพี่น้อง เลยอยากควัดเบิ่งว่าเอ๊ะมันมีหัวส่ำใดเนาะนะคะ แต่ว่าลึกเด้อค่ะพี่น้อง ก็ลึกอยู่ เดี๋ยวเอา เนี่ยนะคะว่าหันแม่น้องบ้านขวดเบิ่งอยู่นี่ นะคะหัวมัน หัวมันก็ซ้ำนี่แล้วค่ะ เปรียบเทียบกับ นะคะมันก็จะแห้งจ้ะค่ะ อันนี้เป็นเกษตรศาสตร์เจ็ดสองนะคะเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นพวงเพชรนะคะ เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งหัวของพวงเพชรนะคะว่าหัวส่ำใดแล้วเกษตรศาสตร์เจ็ดสองเห็นหัวไปแล้วเนาะค่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวแม่น้องบาจะควัดให้เบิ้งนะคะ เห็นมันแห้งแล้วก็อยากควัดไหมพี่น้อง มันมีคนช่วยจับกล่องเนาะค่ะก็จับเองมันก็จะสั้นๆแน่เนาะค่ะเนาะ แม่น้องบาสก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องในเด้อค่ะว่า อันกล่องมันสั่นเนาะค่ะเนาะเพราะว่า จับไปน้ำขวัดไปน้ำนะคะ เนี่ยพี่น้อง อันนี้เป็นหัวของ พวงเพชรเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นหัวของพวงเพชรค่ะ เปรียบเทียบกับนิ้วมือนะคะเนาะ นะคะ หัวกับสูสีกันละค่ะพี่น้องหัวใหญ่บ่ต่างกันนะคะ แต่ว่าความยาวของหัวก็คือพวงเพชรจะหัวสั้นกว่า เกษตรศาสตร์เกรดสองก็จะมีหัวที่ยาวกว่าเนาะค่ะ ส่วนความดก อ่า พวงเพชรกะ จะดกเป็นชั้นมากกว่า ส่วนเกษตรศาสตร์เจ็ดสองกระดกบ่ต่างกันหลายแต่ว่าความยาวของหัว ก็ จะหลายกว่าเนาะค่ะจะยาวกว่าเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งใดถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนาะค่ะ มื้อที่แม่น้องบาสทำการกู้ถอนมันไถนาเนาะค่ะแม่น้องบาสก็จะมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ส่วนมื้อนี้เนาะค่ะแม่น้องบาสก็ ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนเนาะค่ะที่เขามาชมแม่น้องบาสเนาะค่ะเนาะแล้วก็กดติดตามให้แม่น้องบาสสำหรับผู้ที่ยังบ่ทันติดตามแม่น้องบาสก็ ขอฝากในเด้อค่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจแม่น้องบาสแน่ว่าแม่น้องบาสก็เป็นช่องน้อยๆเนาะค่ะ อ่า เพิ่งเคยเฮ็ดอ่าช่อง YouTube เป็นช่องแรกเนาะค่ะเนาะ ก็จะบ่ ออกมาผลออกมาก็จะบ่อั่น ฝีมือปานใดเพราะว่า <laughs> เพิ่ง เพิ่งหัดเฮ็ดเนาะค่ะช่วยสนับสนุนหรือว่า ช่วยกดติดตามแม่น้องบาสแหน่เด้อค่ะเด้อ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่น้องบาสก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ